อ่า อืมฉันเอาพวกมันไปซ่อนไว้ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ โอ้ซู อ่าฮะเธอกำลังวาดรูปอยู่ละเนี่ยฮะ
ใช่จ้ะทำไมหรอ
คือว่านะฉันก็อยากวาดรูปด้วยเหมือนกัน
โอเคงั้นก็ไปหยิบพู่กันมาสิจ๊ะ
นั่นละประเด็นฉันหาพู่กันไม่เจอนะสิเธอรู้ไหมว่าพวกมันอยู่ไหนฉันหาจนทั่วหมดแล้ว
อืมความจริงฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะตามมาสิ ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปแบบไม่ธรรมดาสุดๆกันคุณจะต้องประหลาดใจกับผลลัพธ์แน่ๆ
เธอแน่ใจหรือว่าเราต้องใช้ผ้าใบใหญ่ขนาดนี้
ไม่ต้องห่วงจ้ะแซมมี่ฉันคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วหลบหน่อยฉันต้องใช้พื้นที่
เออใช่เธอรู้แน่ล่ะเอ๊ะแต่ฉันพนันได้เลยว่าเธอต้องใช้นี่
ขอบใจจ้าเธอช่วยฉันทันเวลาเสมอเลย และสิ่งสำคัญของรูปวาดทุกรูปก็คือสีเออฉันต้องใช้สีนี้ด้วยแล้วก็นี่ด้วย
ฉันชอบการวาดภาพด้วยสีอะคริลิกจริงๆ
ใช่มันดูสดใสสุดๆเลย
เธอบอกว่าเราไม่ต้องใช้พู่กันฉันก็เลยเอาก้านสำลีมา
ใช่แล้วจ้าเราสามารถวาดรูปโดยใช้ก้านสำลีได้นะทุกคนเคยดูวิดีโอนั้นในช่องของเราหรือยังคะฉันขอแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเชื่อฉันเถอะแล้วคุณจะไม่เสียใจแน่นอน
สู่แล้วตกลงเราจะใช้มันหรือเปล่า
คราวนี้เราไม่ต้องใช้ก้านสำลีเช่นกันจ้า
สู่ทีนี้ถ้าไม่ต้องใช้ฟองน้ำอีกฉันก็ไม่รู้จะหยิบอะไรมาแล้ว
คิดอีกสักนิดสิจ้าแซมมี่
เออ งั้นก็ใช้แปรงทาสีใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะฉันจะวาดรูปโดยใช้นิ้วมือของฉันเองต่างหากและเรื่องสุดเจ๋งเกี่ยวกับการวาดรูปก็คือคุณสามารถผสมสีอะไรขึ้นมาก็ได้เพียงแค่ใช้สีแดงเหลืองและน้ำเงิน
ซูซี่แล้วเครื่องป้องกันล่ะฉันเดาว่าสีมันคงจะเลอะไปทั่วเลย
ทุกคนคะถ้าไม่แน่ใจว่ามือคุณนิ่งพอก็ควรใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะ
แต่เธอจะระมัดระวังใช่ไหมโซเซ
มืออาชีพตัวจริงไม่ต้องใช้หรอกจ้า เรามาเริ่มกันเลยเถอะ เราสามารถใช้ทั้งสองนิ้วได้ในคราวเดียวก็ได้
ส่วนผสมน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จริงไหมซู
ถูกต้องจ้า
ฮิฮิ แต่ถ้าเธออยากเปลี่ยนสีขึ้นมาละสูเธอจะทำยังไง
เช่นเคยเราก็ต้องเปลี่ยนพู่กันยังไงล่ะ <laughs> มาวาดหน้ากันมันง่ายมากๆเลย
พิจารณาจากสีแล้วฉันขอฟันธงว่ามันคือนกมาคอสีแดง
ว้าวแซมมี่เธอรู้ได้ไงเนี่ยน่าประทับใจจริงๆเลย
ฉันมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เสมอแหละซูเธออาจจะไม่รู้นะแต่ฉันน่ะเป็นนักส่องนกผู้มีประสบการณ์เลยล่ะ
เธอไปเอาเวลาทำงานอดิเรกมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ก็ฉันสามารถดูอะไรสองอย่างได้พร้อมกันนะสิเหมือนที่นกมาคอสีแดงทำได้ไง
ว้าวฉันอยากทำแบบนั้นได้บ้างจังเวลาที่ฉันต้องทำการบ้านแต่ก็ยังอยากดูหนังด้วย
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะถ้าอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงต่อซูนั่นกระดาษเช็ดปากฉันนะ
ลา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  ลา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 
แซมมี่เรียกซูเปลี่ยนฉันและทุกคนต้องการคำตอบรับทราบหรือยัง
เอาฉันเพลินไปหน่อยนะฮะโทษทีจ้าเอาทุกคนคะดูสิเวลาที่สีสองสีนี้ผสมกันมันสวยแค่ไหน และเคล็ดลับก็คือถ้าสีของคุณข้นเกินไปคุณสามารถเติมน้ำลงไปเพื่อเจือจางได้ แต่ถ้ามันเหลวเกินไปคุณก็ใช้แป้งฝุ่นผสมลงไปได้นะ
และก็แป้งฝุ่นโอเคเข้าใจละฉันต้องจดลงไป
แซมมี่เธออยากลองดูไหมล่ะจ๊ะ
แต่เธอกำลังทำได้ยอดเยี่ยมมากทุกคนดูการเคลื่อนไหวที่แม่นยำนี้สิ
ถ้าเราผสมสีน้ำเงินกับสีขาวเราก็จะได้สีฟ้า ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มวอลลุ่มและความสว่าง
สื่อเธอว่าภาพลักษณ์ใหม่ฉันเป็นยังไงช่วงนี้ฉันน่าจะเป็นลุคนี้นะ
ท่าทางเธออยากทำให้ชีวิตดูสดใสขึ้นนะ ดูเหมือนว่าฉันกำลังเล่นกับผ้าใบเหมือนกำลังเล่นกับแฮมสเตอร์เลย
ใช่เจ้าคอฟฟี่คงกังวลว่าเราจะเอานกแก้วแบบนี้เข้าบ้านมาหรือเปล่า ฉันว่าเธอต้องใช้นี่นะสู้รับไปสิ
ขอบใจจ้าเธอดูแลฉันเสมอเลยถ้าขาดเธอไปฉันจะทำไงเนี่ย
ฉันก็แค่ไม่อยากให้ภาพของเรามันสกปรกน่ะสื่อ
อ๋อเหรอจ๊ะ
สู้หยุดนะเลิกเล่นได้แล้วเราต้องทำงานนี้ให้เสร็จนะ
โอเคจ้างั้นทำไมเราไม่เติมสีเข้มๆตรงด้านข้างหน่อยล่ะแบบนี้ไง
แซมมี่มันก็แค่ดินเหนียวเท่านั้นไหนต้องทำได้ โอ้แม่เจ้าพวกเขากินมันเข้าไปได้ไงเนี่ย
แซมมี่เธอพูดอะไรของเธอดินเหนียวมันกินไม่ได้นะ
แต่ฉันอ่านมาว่านกมาคอสีแดงกินดินเหนียวนี่
ใช่เพื่อถอนพิษจากพืชน่ะเพราะในดินเหนียวมีเอนไซม์ชนิดพิเศษ
โชคดีนะที่ฉันไม่ได้เกิดมาเป็นนกมาคอสีแดง
ทุกคนเราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะค่ะอีกไม่นานเราก็จะได้เห็นผลลัพธ์กันแล้วทั้งหมดที่เหลือก็จะเป็นส่วนลำตัวและหางของนก เราจะใช้เทคนิคเดิมด้วยการป้ายสีมาและปัดลงไป
ซูขอทางหน่อยฉันกำลังเช็คสถานที่อยู่
แซมมี่หลีกไปนะ
เธอไม่เข้าใจหรอกฉันได้ยินว่าเธอต้องการซื้อกรงใหญ่ๆสำหรับนกมาคอสีแดง
แซมมี่ไม่นะเราคุยกันเรื่องนี้แล้วนี่ว่าเราจะไม่ซื้อนกมาคอสีแดงนะ
แต่มันน่ารักจะตายได้โปรดเถอะนะซูซื้อสักตัวเถอะ
ฉันจะวาดหางให้นกของเราและการที่ไม่มีเขาที่บ้านเราก็จะไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าขนาดนั้นจ้า
จริงของเธอเรามีสัตว์เลี้ยงหลายตัวแล้วฉันไม่อยากให้พวกมันรู้สึกอิจฉาน่ะ
เกือบไปแล้วเชียว <laughs>
ซูเธอรู้ไหมว่านกมาคอมีหลายสายพันธุ์และพวกมันทั้งหมดก็สีสันสดใสมาก ทั้งสีเขียวสีฟ้ากับเหลืองสีฟ้าที่คอฉันอยากวาดพวกมันทั้งหมดเลย
ฉันว่าแซมมี่สนุกกับการทำงานเกี่ยวกับนกแก้วมากเลยล่ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแซมมี่ตอนนี้เธอรู้เทคนิคแล้วเธอก็วาดนกมาคอได้ทุกแบบที่เธอต้องการเลย ว่าแต่ว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องทำตามฉันเป๊ะๆก็ได้นะคุณสามารถเลือกสีตามที่คุณต้องการได้เลย
มันมีนกสวยๆมากมายในโลกนี้ดังนั้นจะต้องจัดตารางเวลากันไหนดูสิ เอาล่ะเราจะวาดนกฮัมมิงเบิร์ดวันนี้ ส่วนวันนี้เราจะวาดหงส์และวันนี้บางทีอาจจะเป็นนกกระจอกโอ้เดี๋ยวก่อนไม่ไม่วาดเป็ดแมนดารินดีกว่า
แซมมี่และจินตนาการอันเวอร์วังของเขาเนี่ยนะ
เอาสู่ภาพวาดเราเป็นยังไงบ้างแล้ว
เกือบเสร็จแล้วละจ้า พนันได้เลยว่าทุกคนอดใจรอเห็นผลลัพธ์ไม่ไหวแล้วแน่ ฉันว่าสีแดงที่หางคงจะดูดีมากถ้าเห็นด้วยก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะคะทุกคน การวาดรูปด้วยนิ้วเป็นวิธีการใช้เวลากับเพื่อนๆและผู้ปกครองของคุณที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ
ซูเย็บหมวกให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากได้
วันนี้เป็นวันแต่งตัวของเธอหรือไงเนี่ย
ฉันก็แค่พยายามแต่งตัวให้เหมาะสมกับนิทรรศการแห่งปารีสของเราไง
อะไรนะนิทรรศการในปารีสหรอมันจัดแสดงเมื่อไหร่ล่ะงั้นเราต้องวาดรูปเพิ่มอีกเยอะๆเลย
งั้นเธอก็จัดการเรื่องรูปไปส่วนฉันจะไปเลือกเสื้อผ้า
ระหว่างนี้เราก็มาทำขั้นตอนสุดท้ายกันไปกันเลย วู้ฮู้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนฉันดีใจมากเลย ฉันชอบภาพวาดนี้จริงๆนะคะทุกคน
ว้าวสวยมากเลยทุกคนอยากเห็นภาพแสนสวยของเราในแกลเลอรี่ไหมครับถ้างั้นตามฉันมาเลย
แซมมี่เธอว่าตรงนี้โอเคไหมจ๊ะ
ไหนดูสิ อืมไม่อะฉันคิดว่าเธอน่าจะขยับมาทางซ้ายอีกนิดหรือว่าไม่รู้สิย้ายไปตรงอื่นดีไหมล่ะ
โอเค แล้วนี่ล่ะจ๊ะ
ก็ดูดีนะ แต่ช่วยย้ายไปตรงนั้นอีกทีเถอะนะ โอเค
แล้วนี่ล่ะแซมมี่ฉันเมื่อยมือไปหมดแล้วนะ
ไหนดูสิ อืม นี้แหละ ตรงนี้แหละเยี่ยมที่สุดเลย
ได้สักทีคิดว่าเราจะไม่ได้แขวนแล้วซะอีก
เย้ ภาพของเราเจ๋งสุดๆ ฉันมองเจ้านกแก้วนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะ
ฉันเข้าใจจ้ะแซมมี่มันออกมายอดเยี่ยมมากๆเลย ทุกคนคะถ้าอยากดูวิดีโอการวาดรูปอีกก็กดไลค์กันด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไป และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับโอ้โอ้ฉันยืนบังภาพอยู่นี่นา ไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย